สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ภาวะโลกร้อนคืออะไร ภาวะโลกร้อนหมายถึง ภาวะที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ภาวะโลกร้อนอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของปริมาณฝน ระดับน้ำทะเล และมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อพืช สัตว์ และมนุษย์ค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่มีผลทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง คือกิจกรรมที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศเพิ่มขึ้น เป็นสาเหตุให้ภาวะเรือนกระจกรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติ และส่งผลทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกสูงขึ้น ที่เรียกว่าภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะคะ ภาวะโลกร้อนมีผลต่อการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิต เนื่องจากอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้ฤดูกาลต่างๆนะคะ เปลี่ยนแปลง สิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ ก็จะค่อยๆตายไปนะคะ เหมือนในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นภาพที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้นะคะ และยังส่งผลต่อมนุษย์นะคะ เมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ อาจทำให้พื้นที่กลายเป็นทะเลทรายนะคะ ประชาชนขาดแคลนน้ำดื่มขาดแคลนอาหารนะคะ เพราะเกิดจากความแห้งแล้ง แต่ยังมีบางพื้นที่นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมหนักนะคะ เนื่องจากฝนตกที่รุนแรง และชายฝั่งทะเลได้รับผลกระทบ บางพื้นที่อาจจะจมหายไปอย่างถาวรเลยก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแนวทางการลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการใดบ้างนะคะ ที่จะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้นะคะ หนึ่ง ลดการใช้ถุงพลาสติก โดยการใช้ถุงผ้านะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เรามีการรณรงค์นะคะ ลดการใช้ถุงพลาสติก แล้วหันมาใช้ถุงผ้าแทนนะคะ สองค่ะ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ สามค่ะ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะคะ เพื่อลดปริมาณการผลิตใหม่ค่ะ สี่ แยกขยะนำกลับมารีไซเคิลค่ะ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนของเรากำลังรณรงค์อยู่นะคะ ห้านะคะ การใช้น้ำประปาอย่างประหยัดค่ะ เมื่อนักเรียนใช้น้ำประปาแล้วนะคะ ควรจะปิดน้ำทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะคะ หกค่ะ การรณรงค์ปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกต้นไม้นะคะจะช่วยให้ลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ เนื่องจากว่าสารที่มีชื่อว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เป็นตัวที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ แต่ค่ะต้นไม้เขาสามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ เพื่อที่จะนำมาสังเคราะห์แสงค่ะ เลยทำให้ต้นไม้นะคะสามารถลดภาวะโลกร้อนได้นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ โดยการบ้านของเราจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา และเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่สามนะคะ โดยคำสั่งเขาสั่งเอาไว้ว่า นักเรียนให้นักเรียนเสนอแนวทางการลดปัญหาภาวะโลกร้อน ที่จะนำ ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันลงในแผนผังความคิดนะคะ เขาให้นักเรียนนำมาเขียนใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ รณรงค์การปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการของครูนะคะที่จะ นำเสนอในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนเขียนแนวทางของตนเองลงไปได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ได้เลยนะคะ กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ จะทำอย่างไร ครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนใส่ในสมุดนะคะ หรือจะเขียนใส่ในใบงาน หรือจะเขียนใส่ในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ นักเรียนเขียนข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เขียนคำตอบลงไปได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ทุกครั้งด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วทำอย่างไร เก็บไว้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันเปิดเรียนนะคะ เราเจอกันเมื่อไหร่ ค่อยนำมาส่งครูเมื่อนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ